ไลน์เราก่อนว่าเพื่อนเราคนนี้เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนะคะ แอล จี บี ที กระเทยตุ๊ดแต๋วทอมบอกไปเลยค่ะเป็นอะไรชอบไม่ชอบอะไรนะคะอายุเท่าไหร่นะคะอาชีพอะไรนะคะส่งข้อมูลยิ่งเยอะยิ่งดีเรื่องนี้นะคะที่บอกว่ายิ่งรู้เขานะคะลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแต่ถ้าเราปิดบังข้อมูลโอ้โหเพื่อนคนนี้รวยมากเลยโค้ชรวยรวยเป็นเจ้าของกิจการแบบโอ้โหโปรโมทแบบใหญ่โตมโหฬารเลยค่ะแต่เราหลอกข้อมูลโค้ชเพื่อนเราเคยรวยค่ะแต่ตอนนี้เพื่อนเราล้มละลาย get ไม่ get คะเพราะฉะนั้นข้อมูลของผู้มุ่งหวังต้องส่งให้ละเอียดชัดเจนนะคะข้อที่สามที่เราจะต้องทำค่ะบทบาทที่เราจะต้องทำโปรโมทโค้ชหรือ upline ก่อนที่จะพาโค้ชหรือ upline ไปเจอเพื่อนเราค่ะว่าโค้ชหรือ upline ท่านนี้เป็นใครเหมือนอย่างที่บอกน้องคนนี้น่ารักนิสัยดีเป็นช่างเสริมสวยทำสวนเป็นแม่ค้าเหมือนเธอมาก่อนเลยวันนี้จะพาเขามาเจอเห็นไหมคะสงสัยอะไรสอบถามน้องเขาได้เลยวันนี้ต้องโปรโมทเพราะส่วนมากคนใหม่ๆโปรโมทโค้ชไหมคะโปรโมท upline ไหมเอาเลยโค้ชเอาเลยพูดเลยโค้ชพูดเลยพูดพูดโค้ชเพื่อนรู้เองไม่มีปัญหาเดี๋ยวหนูเคลียร์เองโค้ชพูดเขายังไม่รู้เลยเราเป็นใครแล้วทำไมคนนี้จะต้องมาพูดอะไรให้เขาฟัง get ไม่ get คะอ่าได้ไม่ได้ข้อนี้สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆนะคะเพราะถ้าเราไม่โปรโมทโค้ชหรือ upline คือคนแปลกหน้าของเพื่อนเราใช่หรือไม่ใช่วันนี้โค้ชหรือ upline มีหน้าที่ให้ข้อมูลบริษัทสินค้าแผนและก็จุดคืนทุนที่เพื่อนเราจะได้รับเขาไม่ได้ไว้เนื้อเชื่อใจกับคนที่เห็นครั้งแรกแน่นอนต่อจะให้เราสวยแต่งตัวดีแค่ไหนแต่เขาไม่รู้นะคะขนาดใส่เพชรไปถ้าเราไม่โปรโมทว่ามีรายได้หลักแสนหลักล้านเขายังบอกว่าเราใส่ทองปลอมเลยค่ะเออเพราะฉะนั้นการโปรโมทเลยจำเป็นแล้วสำคัญมากๆที่เราจะปิดได้หรือปิดไม่ได้นะคะข้อที่สี่ค่ะที่เราจะต้องทำตั้งใจทำตั้งใจฟังใครนะคะที่แบบไปแล้วเราเล่นโทรศัพท์อ่าเราไม่ได้สนใจนะคะวันนี้พอโค้ชพูดผิดปุ๊บหรือ upline พูดผิดอ่า G แนะนำ G สี่พัน สองพัน ที่ไหนล่ะโอ้โหโปรโมทมาดิบดีข้อสามทำไปแล้วนะโปรโมทดิบดีหักหน้ากันต่อหน้าเคสเลยด้วยซ้ำเกิดอะไรขึ้นคะเชื่อมั่นไหมเริ่มไม่เชื่อมั่นแล้วไปตกลงกันมาก่อนเพราะฉะนั้นพูดผิดพูดถูกอึ๊บไว้ก่อนเดี๋ยวมาเคลียร์กันนอกรอบได้ไม่ได้คนใหม่เขาจะรู้ไหมว่า G แนะนำ G ได้ สี่พัน ไม่รู้ สองพัน ก็ สองพัน ไปก่อน แปดพัน ก็ แปดพัน ไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังได้ไม่ได้คะ เออแล้วที่สำคัญ โค้ชโปรโมทวิสเลอร์มาอย่างดีเลยเทโลล่ามาอย่างดีเลยไอเราบอกเธอมันดีดีนะแต่เธอรู้ไหมมันน้อยไปหน่อยไอ้ที่ดีๆที่โค้ชหรือ upline พูดมาทั้งหมดมาติดใจคำพูดคำเดียวของเพื่อนเราเลยค่ะน้อยไปหน่อย ไม่เอานะคะโค้ชดีเราก็ดีสุดยอดมากๆนะคะ หรือบอกฟิก้าดีมากเลยเธอเธอกินนะโอ้โหขี้แตกขี้แตนขี้แบบ ไม่หยุดเลยเพื่อนกล้ากินไหมคะ ไม่กล้านะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพูดเสริมเชิงบวกนะคะ ตั้งใจฟังวันนี้ตัวเราเองอาจจะเป็นผู้ตาม แต่เราไปชวนเพื่อนเราหนึ่งคนแล้วเพื่อนเราตัดสินใจลง เอ็ม ดี กับเราเราเป็นผู้นำไหมคะ แล้วเราต้องไปช่วยเพื่อนเราไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่โค้ชหรือ upline ทำกับเราค่ะเราจะต้องไปทำกับเพื่อนวันนี้นะคะเทคนิคโค้ชบิวตี้อยากจะบอกคนใหม่ๆโทรศัพท์ค่ะคว่ำหน้าเลย เรารับเพื่อนเรารับไหมคะ เราเล่นเพื่อนเราเล่นไหมคะ เพื่อนเราเล่นเรารับเพื่อนเรารับค่ะเพราะฉะนั้นกว่านัดเพื่อนได้ยากไหมคะ ยากไหม กว่าจะชวนเขาออกมาได้ยากมากแต่สองชั่วโมงที่อยู่กับเขาสองชั่วโมงที่เราทำบทบาทของเราให้เกียรติเขาได้ไหมคะ มีใครอยากทำงานกับคนมืออาชีพไหม ทุกคนอยากค่ะแต่ตัวเราเองกลับไม่เป็นมืออาชีพตัวเราเองกลับไม่สนใจตัวเราเองกลับเล่นโทรศัพท์เราโปรโมทโค้ชกับ upline อย่างดีเลยว่าคนนี้กว่าจะนัดได้คิวยาวคิวแน่นแต่ตัวเราเองไม่ให้ความสำคัญไม่ตั้งใจฟังเลยด้วยซ้ำเดินเข้าเดินออกโทรศัพท์นัดเคสกิน นั่นแสดงว่าเราไม่รู้บทบาทของตัวเองแต่หลังจากนี้ไปเรารู้เรื่องนี้แล้วสองชั่วโมงที่เราจะได้ผู้นำสองชั่วโมงที่เราจะพาเพื่อนเพื่อนเปลี่ยนชีวิตตั้งใจได้ไหมคะ ตั้งใจนะนะคะข้อสุดท้ายค่ะ ช่วยเชียร์ค่ะปิดการขายเสริมความมั่นใจอีกเช่นเดียวกัน คนใหม่ๆนะคะ โค้ชโยนแล้วเป็นไง เอ็ม ดี ดีไหมเหมือนที่พี่นาราบอกดึงเสื้อโค้ชสย้วยเลยนะคะเพื่อนถามบอกเฮ้ยเธอลงอะไรหลบตาแวบ จาก เอ็ม ดี นะคะเหลืออะไร โชคดีก็ได้ เอส ค่ะโชคไม่ดีกลับบ้านค่ะนะคะเพราะฉะนั้นตัวเราเองเหมือนที่บอกเพื่อนเชื่อใจเรา เราให้ความมั่นใจเพื่อนค่ะพูดเสริมเชิงบวกว่าวันนี้เราเห็นศักยภาพของเขาเราเห็นความสามารถของเขาตัวเราและตัวเขารู้กันอยู่แล้วว่าเราลำบากวันนี้เราจะมาพลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตด้วยกันขอให้เธอมั่นใจเพราะเรา เพิ่งเริ่มต้นไปพร้อมๆกันกับเธอ แต่อย่าลืมว่าเรามีรุ่นพี่ที่เก่ง เรามีโรงเรียนที่ดี เรามีระบบที่สุดยอด วันนี้ความสำเร็จของเราแค่เรานำพาตัวเรามาเสียบปลั๊กกับระบบเท่านั้นเอง ถ้าฟังแบบนี้เพื่อนจะตัดทุกอย่างออกไหมคะ เพราะเหมือนเราวันแรกตัดสินใจยากที่สุดคือการลง เอ็ม ดี ค่ะ แต่วันนี้ถ้าเรามั่นใจแล้วเราจับมือกันกับเพื่อน เพื่อนลงกับเราแน่นอนนะคะ ห้าข้อที่เราจะต้องมีแล้วนะคะ วันนี้อุปกรณ์ค่ะ จำเป็นไหม อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีหนึ่งค่ะ อ่า แฟ้มสปอนเซอร์ วันนี้ทุกคนลงทุน สี่หมื่นแปดพัน เท่ากันไหมคะ เท่ากันเนาะ upline หรือโค้ชได้ลงเยอะกว่าเราไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เคสของใคร ตัวเราจะ